สวัสดีครับ เจอกันนะครับวันนี้ อาหารมื้อเช้า แกงส้มภาคใต้ ปลาน้ำดอกไม้กับมะละกอ บวกกับ ปลาแดงทอดขมิ้น ส่วนผสมทั้งหลายได้วางไว้ให้ดูแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ วิธีการปรุง มีอะไรบ้างดูเลยนะครับ พริกเกลือ เครื่องแกงมะละกอก็ปลาปลาแดง แล้วก็ปลาน้ำดอกไม้นะครับกำลังแช่อยู่ เดี๋ยวเรามาปรุงกันนะครับ แล้วเจอกันต่อไปเราจะมาเตรียมเครื่อง เตรียมปรุงกันแล้วนะครับ โอเคเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับเครื่องปรุง อันดับแรกเรามา ต้มน้ำกันก่อนเลยนะครับ ถูน้ำนะครับ ต้มน้ำให้เดือดรอรอน้ำเดือดนะครับระหว่างนี้เราก็ไป ทำเครื่องแกงก่อนเลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เครื่องปรุง นี่เลยพริก เติมเราจะเติมพริก กับกระเทียมเข้าไปนะครับพริกยี่สิบดอกกระเทียม ห้ากลีบครับ ตำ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 ให้เลยตำให้ละเอียดเลยนะครับ โอเคนะครับระหว่างนี้ เราต้องเอา มะขาม ไปใส่ต้มไว้จะได้เปรี้ยวๆครับผม ใช้หนึ่งก้อนใช้ใช้หนึ่งก้อนก็พอนะครับหนึ่ง โอเคนี่นะครับ มะขามครับใส่มะขามไปหนึ่งก้อนนะครับ เรารอให้เดือดครับระหว่างนี้เราก็ต้มอ่าเราก็ทำตำเครื่องแกงกันก่อนครับ โอเคครับ เราตำเครื่องใกล้จะละเอียดแล้วนะครับ คือเราก็ นำกะปิมาใส่เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าของที่ ของที่เขา ปรุงสำเร็จมาตำมาให้เราแล้วไม่ค่อยเข้มข้นนะครับผม ครับกะปิเราก็ เติมเข้าไปสัก หนึ่งช้อนโต๊ะครับ อันนี้เราใช้ แกงหม้อเล็กนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ตำให้เข้ากันครับ อย่าลืมอย่าลืมใส่เกลือไปนิดนึงนะครับเพื่อให้ เครื่องตำได้ง่ายขึ้นละเอียดได้ง่ายขึ้นครับผม โอเคตอนนี้ ได้ที่แล้วครับ ใช้ได้แล้วเราก็เอาเครื่อง พริกแกงใต้ ซื้อสำเร็จมาเลยนะครับแต่ไม่ค่อยเข้มข้นเราก็ ใช้ เพื่อได้ได้ขมิ้นด้วยนะครับเราก็เอามาใช้ สัก สองช้อนโต๊ะ โอเค เรียบร้อยเราก็ตำตำต่อไปนะครับ โอเคเข้ากันเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ ไปดู ว่า มะขามที่เราต้มไว้ใช้ได้ที่หรือยังนะครับ ไปดูกันเลย โอเคได้ที่แล้วครับ เดือดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา จะต้องขยี้ มะขามก้อนนี้ให้ละเอียดนะครับแล้วก็กรองให้เรียบร้อย ชิมชิมดูว่ามีรสชาติเปรี้ยวถ้าได้ที่ที่เราต้องการหรือยัง โอเคครับจัดไป นี่เลย เอา เศษส่วนของ มะขามออกไปนะครับ ให้หมดนะครับจะได้ ทานได้เต็มที่ไม่ต้องมีความเปรี้ยว ที่แปลกๆเพิ่มมาเพราะว่า ชิ้นส่วนของมะขามเปียกนะครับ นี้เราก็ เดือดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะนำเครื่อง พริกแกงที่เราตำไว้ มาผสมนะครับ โอเคนี่เลยครับเครื่องพริกแกง นำมาผสมนะครับ นี่เลยครับ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวเรามาคนให้ทั่วนะครับ ครับคนทั่วแล้วนะครับ ลองชิมดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เราจะได้ ปรุงแต่งรสชาติตามที่เราต้องการครับ เปรี้ยวได้ที่ อาจจะต้องเติมน้ำอีกสักนิดหน่อย แล้วก็ปรุง เพิ่มรสปรุงรสอีกนิดหน่อยครับโอเคนะครับ เติมผงปรุงรส สักหนึ่งช้อนครึ่งช้อนโต๊ะครับครึ่งช้อนโต๊ะ ไปชิมรสชาติดูอีกทีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคแล้ว นำมะละกอมาใส่ก่อนนะครับ นี่เลยครับมะละกอมะละกอเดี๋ยวเราจะเอาไปปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็นำมาใส่โอเคครับโอเคเริ่มเลยนะครับ ปอกมะละกอ โอเคทีนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ พอคำชิ้นพอคำครับ ครับ ครับมะละกอได้แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ใน แกง หม้อที่เราต้มน้ำแกงไว้นะครับโอเค มะละกอตักใส่เลยนะครับ มะละกอหนึ่งลูกเล็กๆนะครับเพราะเราใช้หม้อเล็กนะครับ โอเครอมะละกอสุก แล้วเราจะเอาปลาใส่นะครับ ครับต่อไปเราต่อไปเรามาทำปลา ปลาที่จะใช้เป็นปลา น้ำดอกไม้นะครับ อันนี้ได้ ได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นตัวใหญ่อยู่ครับหนึ่งตัวอันนี้ แช่น้ำแข็งละลายเรียบร้อย ล้างอีกสักหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยสะอาดแล้วใช้ได้ เอาไปใส่ในหม้อ ซึ่งเรา รอจังหวะของมะละกอสุก แล้วเอาไปใส่นะครับโอเคครับ ครับมะละกอได้ที่แล้วครับ คราวนี้ปลา ปลาสดๆอันนี้ปลารสชาติเนื้อจะหวานครับเขาเรียกว่าปลาปลาน้ำดอกไม้ครับผมผมจะค่อยๆใส่เลยนะครับ ใส่ไปแล้วห้ามคนนะครับเพราะว่ามันมีเทคนิคอยู่ว่า ใส่ไปแล้วถ้าคนเมื่อไหร่คาวเมื่อนั้นครับผม ทิ้งไว้ให้ปลาสุก ไปเองนะครับรอเดือด ที่สำคัญเทคนิคสำคัญเลยก็คือว่า ห้าม คนเลยนะครับห้ามคน ปล่อยไปเลยโอเคครับเดี๋ยวเรารอ ปลาสุก ต่อไปเราจะมา ทำเมนู ปลาแดง คลุกขมิ้นเกลือ ทอด โอเคนะครับ ล้างครั้งหนึ่งแล้วเราก็แช่ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง โอเคได้แล้วครับ เรา หั่น ให้มันเป็นบาง เพื่อที่จะให้เกลือกับ ขมิ้นได้เข้าไปในตัวปลาสักสองบาทนะครับ มาเลยนะครับอันนี้ขมิ้นนะครับ หนึ่งแง่งครับหั่นชิ้นเล็กๆซอยได้ยิ่งดีเลยครับ จะได้ตำง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ นำไปตำ กับเกลือนะครับ เพื่อที่จะใช้ ในการคลุกกับปลาแดง ขมิ้นกับเกลือคลุกปลาแดงครับ โอเคครับเราใช้ขมิ้นกับเกลือปลาสองตัวนี้เราก็ อย่าให้เค็มมากนะครับใส่ไปใส่เกลือไปสัก ครึ่งช้อนโต๊ะ ก็ไม่ใช่ครับครึ่งช้อนชา เราก็ตำให้ละเอียดได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราจะนำมาผสมเลยนะครับ นำมาคลุก กับปลาแดงเลย เดี๋ยวเขาจะมีสี เหลืองสวยเลยครับ ล้างมือสะอาดครับเดี๋ยวเราจะใช้มือคลุกเลย จะได้ทั่วนะครับ เกลือจะได้เข้าไป ความ เค็ม หรือสีของขมิ้นทำให้ปลาสวยงามนะครับ สิบนาทีครับ แล้วเอาไปทอดครับ โอเคครับ ตอนนี้สุกแล้วนะครับ ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาลง แล้วก็เตรียมทำเมนูต่อไปครับ ปลาแดง ขมิ้นเกลือทอดครับ จัดไป เราจะมาทอดปลาแดงคลุกขมิ้นเกลือครับ น้ำมันร้อนแล้ว ได้ที่แล้วนะครับ น้ำมันเราก็อย่าให้ร้อนมาก เพราะเดี๋ยวปลามันจะสุกไม่ทั่วนะครับ เบาๆหน่อย โอเค ได้เลยครับ ใส่ลงไปเลย สองตัวนะครับปลาแดงคลุกขมิ้นเกลือทอดครับ หอมเลยครับ กลิ่นหอมมากครับ เราอย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ อาหารมื้อเช้าของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือทอดปลาแดงคลุกขมิ้นเกลืออย่างเดียวครับมาลองพลิกดูนะครับ เรามาลองพลิกอีกด้านหนึ่งว่าเหลืองหรือยัง ถ้าเหลืองก็แปลว่าใช้ได้นะครับ โอเคไหม โอ้ ยังยังยังครับ ต้องรอเวลาอีกนิดนึง รออีกหน่อยครับ รออีกหน่อยครับ มาดูกันครับ ด้านโน้นสุกหรือยัง โอเค เหลืองได้ที่ครับผม ใช้ได้ครับรออีกอึดใจเดียวครับ ก็จะได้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 ทานแล้วเมนูปลาแดงคลุกขมิ้นเกลือทอดครับ โอเค รอสักครู่ครับผม เอมาครับสุกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตัก ใส่จานแล้วก็เตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับอาหารมื้อเช้า กำลังจะได้ทานแล้วครับผม จัดไปนี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับอาหารมื้อเช้าวันนี้ฝีมือ Pom Chapter ดูใกล้ๆนะครับน่าทานไหมครับผม โอเคโอเคนะครับ ปลาแดง ทอดขมิ้นคลุกเกลือ แกงส้ม ภาคใต้ มะละกอกับ ปลาน้ำดอกไม้ครับ โอเคยกไปเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารกันเลยนะครับผม ไปกันเลยเรียบร้อย เสิร์ฟวางบนโต๊ะเรียบร้อยพร้อมทานแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองมาลองชิมนะครับ ดูนะครับแกงส้ม ภาคใต้ แกงส้มปลาน้ำดอกไม้
ติดตามรายละเอียดได้ในคนชนข่าว
กับ
ผ่านวงเส้นทาง
มะละกอครับ
ช่อง สิบหก
และหนึ่งเมนู ปลาแดงทอดขมิ้นครับ เป็นไงครับ น่าทานนะครับ เดี๋ยวจะลองมาชิมกันดูนะครับว่าอร่อยไหมครับ จัดไปเลยนะครับ ผมทานแล้วนะมาทานกันเลยนะครับพร้อมแล้ว ดูสิรสชาติจัดจ้านไหม อร่อยหรือเปล่านะครับ
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดสหรัฐเจอเฮอริเคนสองลูกซัดถล่มทรัมป์ประกาศรัฐลุยเซียนาอยู่ใต้ภาวะภัยพิบัติ
โอเค ขอขยับขยับขยับใกล้ๆหน่อย ดูก่อนเลย อืมอร่อยครับอร่อย นี่ยกมาทั้งตัวเลยครับผม โอ้ ยังดิ้นยังดิ้นยังดิ้นยังไม่เสร็จ
ครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงย่อโลก
ยังมีชีวิตนะฮะ
กับผมอภิชาติ
มีดิ้นมีดิ้น
วัฒน์ครับ ช่วงแรกนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของแต่ละประเทศกันก่อนเลย
โอเค
ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าในไตรมาสที่สองที่ผ่านมานะครับ
อืม
ลบมากกับลบน้อย อาจจะมีบางประเทศครับที่ยังสามารถมีเศรษฐกิจยืนเหนือแดนบวกได้ แต่ก็ต้องถือว่าน้อยมากทีเดียว ส่วนใหญ่ก็กังวลกันว่าเอ๊ะจะลงเท่าไหร่จะลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมเพราะว่ามีบางประเทศเหมือนกันนะครับที่ลงไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ครับ อันนี้เราก็จะมาดูตัวเลขนะครับของกลุ่ม
อร่อย
โออีซีดีกันครับ
ใช้ได้เลยครับ
องค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจนะครับ
อืมอร่อยครับ อร่อยครับ
โอ อี ซี ดี บอกว่าเศรษฐกิจไตรมาสที่สองของปี
อร่อยมากครับ
ประเทศที่รับผลกระทบเศรษฐกิจหนักที่สุดคืออังกฤษครับในกลุ่มประเทศสมาชิกของเขา เพราะว่าเศรษฐกิจของอังกฤษครับช่วงเมษาถึงมิถุนายนหดตัวไป
อร่อยครับ
ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หายไปหนึ่งในห้าครับเทียบกับไตรมาสที่แล้ว ก็สูงกว่าการหดตัวเฉลี่ยของประเทศสมาชิก โอ อี ซี ดี สามสิบเจ็ด ประเทศที่ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มากกว่า สอง เท่าอะฮะ มากกว่าค่าเฉลี่ยไป สอง เท่า ก่อนหน้านี้ครับ สำนักงานสถิติแห่งชาติอังกฤษเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสที่สอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอังกฤษแยกเป็นกลุ่มประเทศครับบอกว่าขนาดเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก
เอาละครับ อร่อยครับอร่อยครับ
เจ็ดประเทศกลุ่มจี
ทำไม่ยากนะครับ
เจ็ด
แกงส้มภาคใต้
ตัวก็คือลดลงไปเฉลี่ยประมาณ
เขามีเครื่องสำเร็จรูปให้เราละ
สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เพียงแต่เราจะต้องนำมา
ส่วน จี ดี พี กลุ่มประเทศยูโรโซนครับหดตัวเฉลี่ยอยู่ที่
โขลกผสมกับพริก
สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ถือว่าค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับ
แล้วก็กระเทียม
ขนาดเศรษฐกิจของเขาเนี่ยใหญ่มากการหดตัวลงมานิดหน่อยก็ถือว่ามหาศาลแล้ว
กะปิ และเกลือนิดหน่อย
แล้วนี่คือกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียว
ผสมเข้าไปเพื่อรสชาติที่เข้มข้นนะครับ
นอกจากนี้ครับโอ อี ซี ดี ก็บอกว่าจากประเทศสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ สามสิบเจ็ด ประเทศ มีไอร์แลนด์กับตุรกีเท่านั้นเองที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจในไตรมาสที่สอง คือไอร์แลนด์เนี่ยบวกได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตุรกีบวกได้ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ
อร่อยครับ กินคู่กับผัก
หนักหนาสาหัสทีเดียวครับ แต่ก็มีการคาดการณ์กันอีกนั่นแหละว่าในไตรมาสที่สามตัวเลขเศรษฐกิจของหลายประเทศน่าจะเริ่มดูดีขึ้น คืออาจจะยังไม่ได้กลับมาบวกแบบเยอะๆ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้กลับมาดีเท่ากับวิกฤตก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด
โอเคนะครับ แล้วลองทำทานดูนะครับ
สิบเก้าแต่
ง่ายๆครับตาม
น่าจะดีกว่าไตรมาสสองที่ออกมาติดลบกันไปมหาศาลทีเดียวครับ
เมนูที่ผมทำเลยทำตามนั้นเลย อร่อยมากๆครับผม
เช่นเดียวกันครับในขณะที่เกิดวิกฤตโควิด
แล้วเจอกันใหม่ตอนต่อไป
สิบเก้าระบาดกันไปทั่วโลกแบบนี้ในกลุ่ม
นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย